ท่นานสาธารณรัฐบริษัททั้งหลายวันนี้ก็อยาขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในหัวข้อเรื่องที่ว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนต่นี้ก็เพราะว่ามีข่าวอยู่เสมอมีกล่าวกันไปโดยทั่วทั่วไปว่าพระพุทธศาสนามีไว้ไม่มีประโยชน์ เมื่อได้ช่วยทําให้บ้านเมืองเจริญขึ้นแต่เพียงว,ว่าเป็นผู้ทําลายเศรษฐกิจและสังคมท่านี้พระที่พราะว่าพราะที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ดีบรรดาประชาชนที่นับถือพระพุทธศาสนาก็ดีกลายเป็นผู้มักน้อยสันโดษในเมื่อมีความสันโดษ ยินดีแต่เฉพาะสิ่งของที่หามันได้โดยเฉพาะแล้วก็ทําให้บ้านเมืองไม่เจริญแต่ความจริงท่านผู้คิดอาจจะคิดพลาดไปนิดหนึ่งคําว่าสันโดษในพระพุทธศาสนาเป็นไถ่คําที่ยับยั้งความชั่วและก็ส่งเสริมความดี สำหรับในที่นี้จะยังไม่พูดถึงมาพูดถึงหน้าที่กันซสีก่อนว่าองค์สมเด็จพระจินวรบรมศาสดาสมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นใครก่นจริงพระพุทธเจ้าไม่ใช่ในายช่างยิงจะมาช่วยช่วยสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างวัดสร้างมาสร้างร้านค้าสร้างตลาด แล้วก็พระพุทธเจ้าไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการคลังจะได้นำทรัพย์สินนั้งหลายเข้าเมืองเข้าประเทศชาติได้ช่วยประชาชนพระพุทธเจ้าไม่ใช่นัก,กเกษตรศาสตร์จะได้ทําการชุมนุทานหาปุา๋ยฆ่าเชื้อสัตว์ทั้งหลายที่เป็นภัยแก่พืชพืชพันธ์ทั้งหลายแล้วก็พระพุทธเจ้าไม่ใช่นักรบ จะได้ไปฆ่าชาวบ้านชาวเมืองเขาแย่งชิงสถานที่อยู่แย่งชิงทรัพย์สินของเขาทำลายชีวิตของเขาเอามาให้จะบรรดาคนรุ่นหลังตอนนี้ก็ต้องมาพิจารณากันว่าพราะพุทธเจ้าเป็นใครอมมองไปดูสัพปะสาบาลีในภาษาบาลีใช้คำว่าศรัทธา สรัทาตัวนี้แปลว่าครูเป็นอันว่าเนื้อแท้จริงๆพระพุทธเจ้าก็คือครูครูผู้สอนให้ละความชั่วประพฤติความดีและส่งเสริมความเป็นอยู่ให้มีความสุขให้มีความเจริญในเมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าเป็นครูก็ต้องมองมาหาหาครูภายในสมัยปัจจุบัน ว่าครูในปัจจุบันนี้ทำอะไรบ้างครูที่สอนเกษตรเคยออกไปช่วยชาวนาทั้งประเทศช่วยทํานาหรือเปล่าและครูที่สอนการคลังเคยเอาเงินมาแจกจ่ายชาวบ้านมาหรือเปล่าหรือว่าครูที่สอนวิชาการก่อสร้าง ครูเคยมาปลูปลกสร้างให้บ้านให้ชาวบ้านมาหรือเปล่าบ้านไหนตำบลไหนตำบลและกินหลังที่ครูไปช่วยปลูกให้ก็รวมความว่าครูก็เป็นในเพียงผู้แนะนำสอนวิชาการต่างๆให้เขาไปทำกันไม่ใช่ครูไปทำเอง แต่ยังมีครูบางท่านบอกออกไปทำจินักการเกษตรออกไปช่วยแนะนำบรรดาปรชากรให้รู้จักวิธีการเกษตรนั่นมาเรื่องการแนะนำชี้แจงสาธิตให้ดูไม่ใช่ไปช่วยชาวบ้านทุกคนทำนาทำไร่ว่ากันแค่นี้ก็พอถ้าจะพูดกันไปเวลาสามสิบนาทีมันก็ไม่เป็นประโยชน์ เป็นอันว่าครูมีหน้าที่สอนเมื่อครูสอนไปนแล้วแต่หากว่าลูกศิษย์ไม่ทําตามท่านจะโทษว่าครูเลวหรือว่าครูดีเป็นอันว่าวิชาความรู้ต่างๆครูสอนทั้งหมดกระทั่งจริยามัญญาทั้งหมดสอนครบถ้วนทางรัฐบาลมีกําหนดกฎเกณฑ์ไว้อย่างไง ว่าครูจะต้องปฏิบัติแบบไหนครูทําทุกอย่างแต่ถ้าว่าสิทธิ์ของครูไม่ยอมปฏิบัติตามครูถ้าเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าครูเลวหรือว่าลูกศิษย์เลวถ้าพูดกันโดยธรรมก็ต้องถือว่าครูทําหน้าที่ของครูอย่างดีแล้วอย่างในปัจจุบัน ครูอสอนวิชาการต่างๆพร้อมไปด้วยจริยามัญญาด้วยความประพฤติแต่ว่าถ้าสิษย์คิดร่างครูตามที่มุนบทปภกิจทั้กล่าวว่าลูกศิษย์คิดร่างครูลูกไม่รู้คุณพ่อมันสอเสียดเบียดเดนไม่สอเสียดเบียดเ,ยดเ,ยดเยกันโลกข้าวฟันเพราะตัณหาเป็นอันว่าลูกสิษย์ไม่เคารพในครู ลูกศิษย์ไม่ปฏิบัติตามคําส่งสอนของครูลูกศิษย์มีความอากตันยูไม่รู้คุณครูอย่างนี้เราจะคิดว่าครูเลวหรือว่าลูกศิษย์เลวถ้าหากว่าถ้าจะพิจารณากันโดยความเป็นธรรมก็จะเห็นว่าครูดีทําหน้าที่ทุกอย่าง แต่ว่าสิครูไม่รับคําสั่งและรับคําสอนไม่ปฏิบัติตามใครเลวพิ่เจรณากันเอาเองหันมาทางด้านพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าอยู่ในฐานะเปิงครูที่พระพุทธเจ้าทรงตัดไว้เสมอว่าอคาตาโรตถาคตาแปลว่าตถาคตเป็นเพียงผู้บอกเท่านั้น มาบอกแล้วท่านทําตามหรือไม่ทําตามเป็นเรื่องของท่านพระพุทธศาสนาเป็นศาสนานี่มีกําลังใจกว้างขวางไม่คับแคบไม่บังคับศรัทธาของใครเมื่อแนะนําไปแล้วจะทําตามหรือไม่ทําตามพระพุทธศาสนาไม่มีบทลงโทษแก่ประชากรเมืนไว้แต่พิสุจน์ิสุนี สมณเณรสมณเณรีนักศิกขมานาที่เข้ามาอยู่ในขอบพร,พระพุทธศาสนาเต็มตัวอันนี้ต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัยถ้าฝ่าฝืนพระวินัยพระพุทธเจ้าก็ลงโทษแต่การลงโทษไม่ใช่เขี่ยนไม่ขีดตีไม่มีคุกไม่มีตารางเรืยเม่เพืยงบอกว่านั่นเป็นความช่วยจะต้องมีโทษอย่างนั้น เป็นอันว่าพระพุทธศาสนาแนะนำให้ท่านปฏิบัติแต่ไม่ได้บังคับใจท่านท่านจะปฏิบัติหรือไม่เป็นเรื่องของท่านขอบมรนดาท่านอันหลายผู้รับฟังได้โปรดรับทราบว่าพระพุทธเจ้าก็คือครูพระพุทธเจ้าไม่ใช่หคนหน้ากรรมกรและพระพุทธเจ้าไม่ใช่นายกรัฐมนตรี พระพุทธเจ้าไม่ใช่ประธานาธิบดีพระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้ควบคุมพระพุทธเจ้าไม่ใช่มหาเศรษฐีที่จะมีเงินไปแจกให้เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าก็คือครูสอนวิชาความดีให้แก่ประชากรทั้งหลายในเมื่อท่านมอบหมายความดีแล้วถ้าว่าประชากรทั้งหลายรับความดีไปประพฤติปฏิบัติ เขียนว่าคําสอนขององสมเด็จพระสง์สวัสดิโสภาคมีประโยชน์แต่หากว่าทุกท่านไม่รับคําสอนและรับไปแล้วไม่ประพฤติปฏิบัติตามเรื่องนี้ก็เป็นที่น่าสลดใจเพราะว่าไม่ทราบว่าจะแก้ไขยังไงเหมือนกับครูทั้งหลายที่สอนสิทธิ์แต่สิทธิ์ไม่ประพฤติปฏิบัติตาม อนแล้วสิทธิ์ไม่จำถ้าจำแล้วไม่ประพฤติปฏิบัติตามอย่างนี้ครูก็มีหน้าที่แค่จะเป็นครูจะเป็นลงโทษบังคับขู่เข็นนั้นไม่ได้เพราะว่าเขาออกไปแล้วไม่ประพฤติปฏิบัติตามก็เป็นหน้าที่เขาผู้ปกครองต่อไปถ้ <c oughs> าว่าผู้ปกครองในที่นี้ก็หมายถึงบิดามารดาและผู้บังคับบัญชาเป็นเรื่องที่จะต้องควบคุมกันต่อไป เมื่อสิทธิรับคําสอนแล้วออกไปจากสำนักของครูก็เป็นนั้นว่าหมดหน้าที่ของครูจะติดตามไปบังคับเราไม่มีอํานาจแม้แต่องค์สมเด็จพระพรทมโลก,กันน้าก็เช่นเดียวกันต่อไปลองมาดูคําสอนขององค์สมเด็จพระทรงทันที่ว่าพระพุทธเจ้าช่วยโลกหรือว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกค่อยๆฟังกันไปทีละน้อย เพราะบรรดาท่านทหลายฟังแล้วก็พิจารณาตามด้วยพระพุทธเจ้าช่วยระบรรดาประชากรไว้ถึงแปดหมื่นสี่พันข้อเดียกันอย่านำมาพูดให้บรรดาท่านฟังแต่เพียงข้อหรือว่าหมวดเดียวความจริงเรียกว่าหมวดดีกว่าเรียกว่าข้อก็ไม่ถูก <c oughs> คำแนะนำของพระพุทธเจ้ามีแปดหมดื่นสี่พันหมวด จะนำมาพูดท่านนั้นฟังแต่เพียงหมวดเดียวหมวดนี้จัดไว้สามสิบแปข้อแต่บางทีจะไม่ต้องพูดถึงสามที่แปข้อเอาก็ได้เพียงย่อดๆพอในความจะค่อยๆพูดไปทีละน้อยลน้อยขอบรรดาท่านบุปคลทั้งหลายเวลาฟังแล้วก็คิดตามไปด้วยข้อที่หนึ่ง ว่าตอนที่หนึ่งมีสามข้อตามพระบ,บาลีว่าอาเสวันนาจะพาลานังวันตานันจะเสวนนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังครมุตตม,มังซึงแปลเป็นใจความว่าท่านจงยาคบคนผ่านจงคบแต่บัณฑิตจงบูชาบุคคลที่ควรบูชา จะมีความเป็นผู้มีอุดมมงคลคือมีความสุขคำว่าความสุขในที่นี้ก็หมายถึงความสุขในชาติปัจจุบันเป็นสำคัญเมื่อในปัจจุบันนี้เรามีความสุขอดีตหรือว่าอนาคตมันก็สุขทั้งนั้นแหละเพราะอดีตที่ผ่านมาแล้วเราก็ดึงมาไม่ได้อนาคตที่มันอยู่ระยะทางไกลหรือใกล้เราก็ไปไม่ถึง ทคนเราทุกคนมีเฉพาะปัจจุบันเมื่อพูดตอนนี้บางทีท่านนักปราชยิคานถ้ายจคานแล้วก็โปรดคิดถึงความจริงว่าคนเราที่มีความรู้สึกอยู่เรามีความรู้สึกว่าขณะที่รู้สึกอยู่นี้มันเป็นอดีตหรือว่าเป็นอนาคต แต่การเวลาล่วงไปนั่นมันอย่างหนึ่งแต่ว่าความรู้สึกของเรามันเป็นปัจจุบันอยู่เสมอถ้าปัจจุบันของเราสร้างความดีที่เป็นปัจจัยของความสุขมันก็มีความสุขันตลอดเพราะอารมณ์จิตของเรามันเป็นปัจจุบันถ้าอยากค้านแล้วก็ปลดค้านมาด้วยว่าอารมณ์จิตของใครที่มีเป็นอดีตบ้างที่มีเป็นอนาคตบ้างบอกการเวลามัน มาดูด้วยเพราะขณะที่ท่านมีความรู้สึกอยู่นั่นมันเป็นอนาคตหรือว่ามันเป็นอดีต <c oughs> มาพูดกันทึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เต็งกล่าวบอกว่าอาศวนาจะพาลานังจงยาคบคนผ่านคำว่าพานนี้แปลได้หลายแบบ แปลว่าอ่อนก็ได้แปลว่าเลวก็ได้แปลว่าโง่ก็ได้ <c oughs> นี่ในที่นี้เราก็แปลก็ว่าเลวดีกว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ร้ายกาจไม่ยอมรับนับถือสิทธิของใครเป็นอนุว่ามีอารมณ์ร้ายอารมณ์ร้ายเป็นยังไง คือมีจิตใจโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติถ้อยคำนี้เ,นเป็นของพันเอกปินมุตุกันท่านพูดไว้ว่าคนนี้เป็นคนผ่านนี่มีความโหดร้ายใจร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติต้องขอขอบคุณท่านพันพระเอกปินมุตุกัน ท่านตั้งบทนี้ไว้ตั้งแต่เป็นหุ้นหน้ากองอนุสาสนาจารย์ทหารบกท่านใช้ศัพท์คนนั้นเพราะตอนนี้เราก็มาพูดกันถึงว,ว่าคนที่มีจิตใจโหดร้ายอันนี้ชอบไหมใครชอบกันบ้างคนที่มีใจโหดร้ายไม่ยอมรับนับถือสิทธิในชีวิตร,ร่างกายเขาบุาคคลอื่น ชอบพี่ฆ่าก่งฆ่าทำร้ายล้าร่างกายของบุคคลอื่นเห็นใครก็ตามที่มีกำลังน้อยกว่าหรือว่ามีพวกน้อยกว่าทำร้ายร่างกายให้รับความบาดเจ็บหรือว่าทำอันตรําทำอวัยวะในร่างกายให้สูญเสียไปตัดแขนซสบ้างัดขาซสบ้าง อเมทฟันหน้าซสบ,ออสบ้างอัปืนยิงอกซสบ้างยิงแข้งยิงขาซสบ้างอย่างนี้ชอบไหมหรือว่าจับเราไปขังไว้ในที่ต่างๆให้รับได้รับทุกขเวทนามีข้าวกินบ้างไม่กินไม่มีข้าวกินบ้างยุงกินลิงกัดและก็อากาศก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์อย่างนี้ท่านชอบไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าคนประเภทนี้ไม่ดีเนอกไปจากนั้นยังไปค่าเคิงข่าเราอีกอย่าไปพูดทั้งคนอื่นเวลาที่พูดมันนี่ขอท่านผู้ฟังได้โปรดคิดว่าเรื่องนั้นถูกกับตัวท่านเองอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องเขาพคนอื่นสมมติว่าเรากําลังนั่งอยู่ทำงานด้วยความบริสุทธิ์สุจริต มีเพื่อนที่เต็มไปได้วยอารมณ์อิจฉาที่สียที่เห็นว่าเราดีกว่าหาทางปัดแข้งปัดขาหาโทษโจย์ความผิดให้เกิดเรื่องเดือดร้อนต้องถูกโทษภัยต่างๆถึงก็ไล่ออกบ้างติดคุกติดตารางบ้างถูกประหารชีวิตบ้างอย่างนี้อย่างหนึ่ง ในบริาการหนึ่งเรานั่งอยู่แบบสบ,สบายๆเพื่อนมาปนยิงแขนซ้ายปนยิงแขนขวาปนยิงหน้าปนยิงหลังยังไม่ถึงกับตายหรือว่าฆ่าเราให้ถึงกับความตายอาการอย่างนี้เกิดขึ้นท่านพอใจไหมเข้าใจว่าท่านผู้ฟังกำลังจะคิดออกว่า ตอนนี้เห็นจะไม่เป็นเรื่องถ้ามีพาออะไรพระว่าน่ากลัวจะไม่ดีผ้าวยวะของเรานี้มีไว้เพื่อรักษาประโยชน์ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแต่แขนซ้ายมันเสียไปได้แขนหนึ่งเหลือแขนขวาแขนเดียวทำอะไรก็ไม่ถนัดแขนเนื้อว่าแขนขวาเสียไปได้แขนหนึ่งแขนซ้ายที่ทำอะไรถนัดไม่เท่าแขนขวาอยู่แล้วก็ต้องเพิ่มการงาน งานนั้นมันก็บกคล่องเมื่อถูกทำร้ายก็เต็มไปได้วยทุกขเวทนาคือความเจ็บปวดก,การงานที่จะทำก็ต้องถูกยับยั้งทำไม่ได้ต้องไปรักษาตัวเสียเวลาการงานด้วยเสียเงินด้วยเสียเลือดเนื้อเสียอวัยวะด้วยอย่างนี้ท่านพอใจไหม ถ้าว่าท่านตอบว่าท่านพอใจก็ต้องขออภัยท่าน้วยที่พระพุทธเจ้าเข้าใจผิดคิดว่าท่านนั้นหลายคงไม่ต้องการอย่างนั้นแต่บางเอิญท่านเป็นผู้มีความต้องการอย่างนั้นก็ต้องถือว่าพระพุทธเจ้าเข้าใจพลาดแต่ถ้าหากว่าท่านมีความไม่พอใจพระพุทธเจ้าทรงแนะนำท่านไว้ว่าจงอยาประหัตประหารซึ่งอะไรกัน จงอย่าคบคนประเภทนี้เพราะคนประเภทนี้พาเราไปในด้านด้านที่ไม่ดีถ้าเราไปกับเขานำเราไปหาเรื่องไปชกไปต่อยไปก่อเรื่องก่อราวไปปรลาดประหารเขาก็คิดไม่รู้ไม่ว่าคนในโลกนี่เขามีมือมีเท้ามีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกันเขาก็จะต้องประลาดประหารตอบถ้าวันนี้เราทำเขาได้ โอกาสที่เขาจะทำกับเรายังไม่มีเพราะว่าวันเดือนปีไม่ได้สิ้นสุดอยู่เฉพาะในวันนั้นวันหน้ายังมีถ้าโอกาสมีเมื่อไรเขาแก้มือเราเมานั้นเราจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ถ้าครบคนเช่นนั้นในบริการหนึ่งเมื่อเราไปทำร้ายเขาแล้วยังไม่ถูกการทำร้ายตอบ เราเองจะนั่งก็ไม่เป็นสุขเจนนอนก็ไม่เป็นสุขเจนกินก็ไม่เป็นสุขหลับไม่เป็นสุขตื่นไม่เป็นสุขเพราะอะไรเพราะว่าต้องวาดสะดุ้งประวายอยู่เสมอเกรงว่าพวกนั้นจะมาแก้ือเราถ้าเราฆ่าเขาตายคนตายไม่ได้เกิดมาคนเดียวในโลก วันนี้เกิดมาในโลกนี่เป็นคนมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฝูงมีพวกมีพ้องเป็นที่รักความเจ็บใจของบุคคลนั้นฝ่ายนั้นมีขึ้นเขาก็ตามประหัตประหารถ้ายิ่งในปัจจุบันกฎหมายของบ้านเมืองให้โอกาสเจ้าหน้าที่ก็ต้องตามล่านำมาลงโทษเป็นนั้นว่าท่านผู้รับฟัง คนที่มีความโหดร้ายเขามีความสุขและความทุกข์เราถ้าไปคบกับคนที่มีความโหดร้ายเขา้าเราก็เป็นผู้ร้ายไปด้วยตอนนี้ในเมื่อเราไปทําความ,มร้ายเขาบุคคลอื่นเข้าแล้วก็เขาติดตามมาเพื่อแก้มือปราบประหารเราหรือเจ้าหน้าที่ธรรม,มาตามมาเพื่อน,นาเราไปโลงโทษ ท่านทั้นหลายลงนั่งหลับตาคิดว่าอาการอย่างนี้มันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ก็เห็นได้ว่ามันเป็นอาการของความทุกข์เราจะหาความสุขไม่ได้ตัวอย่างมีถมไปข่าวทางหนังสือพิมพ์บ้างข่าวทางวิทยุกระจายเสียงบ้างข่าวที่ส่งข่าวไม่ทรา,างว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง มีคนถูกทำ้ายหลายรายแต่รายที่ถูกทำ้ายแล้วก็ต้องเสียกายงาน<ร>เสียวัยวะเสียเวลาเสียเงินเสียท่อในการรักษาบางท่านก็ถึงกัทุกพคนลภาพนี่เขาเป็นเช่นนั้นเพราะอะไรก็เพราะว่าคนผ่านทำร้ายร่างกายเขา อาการอย่างนี้องค์สมเด็จพระสมัสมสมาสมัสมพุทธเจ้ากล่าวว่าแปอาการเขาไม่ความไม่ดีเป็นความทุกข์คนประเภทนั้นที่ทำร้ายเขาแล้วท่านฟังข่าวมืนเปล่าเมื <c oughs> ่อคนที่เป็นโจรทั้งหล่เขามีความสุขและความทุกข์เขาก็ต้องหนีหัวสุขหัวสุนหนีเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลาคนหลบคุซ่อน เกรงว่าเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองบ้างเกรงว่าพวกเพื่อนของบางคนต่างหลายที่เขาทำร้ายบ้างจะมาทำร้ายร่างกายเขาบ้างอาการอย่างนั้นเป็นอาการของความทุกข์พระพุทธเจ้าว่าไม่ดีอาการกระทำของบุคคลประเภทนั้นองค์สมเด็จพระสุนทรภัยก็กล่าวว่าเป็นคนผ่านเป็นลักษณะจิตที่มีความผ่านดีไหม เพน้นว่าพระพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าจงอย่าคบคนอย่างนั้นเลยถ้าคบคนประเภทนั้นเขา้าเราจะมีความทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าเขาเดือดร้อนเราก็เดือดร้อนการครบหาสมาคมถ้าเราจะไม่ทํากับเขา <c oughs> เขาไปปล้นเราไม่ปล้นเขาโทษเขาไปฆ่าเราไม่ฆ่าเขาไปตีเราไม่ตีเขาไปยิงเราไม่ยิง แต่ว่าเราไปด้วยไม่เมื่อเราร่วมเดินทางกับเขากฎหมายท่านว่ายังไงเอาโทษกับบคุคคลผู้ร่วมร่วมร่วมในง,งานปฏิบัติงานนั้นไหมหมายความเป็นกลุ่มเป็นก้อนเปน็นคณะท่านลงโทษแต่บุคคลผู้ทําร้ายคนเดียวหรือว่าลงโทษบคุคคลผู้ติดตามร่วมทางไปด้วยอย่างนี้ขบรรดาท่านอันหลายช่วยกันคิด การครบคนเภทนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ปฏิบัติตามในวันแรกต่อไปมันก็ทําตามนีม่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าใกล้คนเช่นใด้วคบคนเช่นใดจะเป็นเมื่อคนเช่นนั้นอันดับแรกเรายังไม่ชั่วทั้งตัวแต่กลิ่นของความชั่วมันก็เข้ามาถึงเหมือนกับใบตองที่ไปห่อสุนัขเ่า ความจริงความเน่าของสุนัขไม่ไหลซึมเข้าไปในใบตองแต่ว่ากลิ่นของความเน่ามันก็ติดใบตองมีความเหม็นฉันใดการครบคนพ่านที่ประหัตประหารร่างกายและชีวิตขเขาง่คนอื่นความชั่วนั่นก็หลั่งไหลเข้ามาแตะต้องเราเช่นเดียวกันเขาจยหาว่าเราครบคนชั่วนี่ถ้าหากว่าเราไม่คบคนชั่ว ความจริงคนชั่วในโลกไม่มีหรือไม่มีผ้ <c oughs> าศิษโบราณนึกกลาวไว้ว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนดีถมไปเพราะนว่าคนจะทําความดีด้วยความชั่วเป็นประการใดก็ดีเพราะนั้นว่าเขาเห็นว่าเขาดีท้งนั้นแต่ว่าดีในทางที่ผิดหรือว่าดีในทางที่ถูก ตอนนี้ก็ขอว่าบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายรับฟังกันมาในเรื่องของอาการของความชั่วมองดูเวลาก็หมดเส็จแล้วโอกาสหน้าถ้ามีรับฟังกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแด่บรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี